สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ รีวิวไฟฉาย Nitecore P10iX ตัวนี้ส่งมาจากร้าน TUNAMI FAC นะครับใน Facebook เป็นร้านขายอุปกรณ์ตกปลาเครื่องเขียน ขายนกสวยงามนะครับ แล้วก็ขายไฟฉายด้วย เป็นตัวแทนจำหน่ายของบริษัทไทย Power Light ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description หรือว่าใน pin comment นะครับ กดเข้าไปสั่งไปสอบถามกันได้เลย ราคาจำหน่ายของไฟฉายตัวนี้อยู่ที่ 3,350 บาท มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สายชาร์จมาให้แล้วนะครับ คือซื้อมาแล้วพร้อมใช้เลย 3350 ใครสงสัยเรื่องของราคาผมบอกไปแล้วนะครับ ซื้อที่ไหนบอกไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยนะครับ ไฟฉายนะครับก็จะอยู่ในขนาดแล้วก็คลาส Compact Tactical นะครับ หรือจะเป็น Everyday Tactical ก็ได้ ตัวนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาจาก P10i นะครับ ซึ่ง P10i เนี่ยจะมี LED ดวงเดียวนะครับ แล้วก็แสงจะเป็นลักษณะคือ พุ่งแล้วก็มี hotspot โต spill หนา ตัวนี้นะครับตัว X เนี่ยจะเปลี่ยน LED เป็น 4 ดวงนะครับ จากดวงเดียวเป็น 4 กำลังของแสงที่ออกมามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เยอะเลย แล้วก็ลักษณะของแสงจะเป็นลักษณะ hotspot โต spill หนามาก แล้วก็เป็นแสงแนวกระจายกระจายกว้างๆบานๆหน่อยนะครับ ก็กล่องจะมาเป็นกล่องสีดำ มีชื่อรุ่น P10iX ผมเคยรีวิว P20iX ไปแล้วในช่องรวมถึง P20i ด้วยนะ P20 New Version ก็ V2 ก็รีวิวไปแล้วนะครับ ลองเข้าไปดูใน playlist Nitecore ก็ได้นะครับ เข้าใน playlist เราไปเลือกที่ Nitecore นะครับ หรือว่าจะ search ชื่อรุ่นก็ได้นะครับ สงสัยว่ามีรุ่นไหนยี่ห้อไหนบ้างในช่อง กดไปที่ช่องของผมนะ แล้วก็ไปที่ช่อง search ค้นหาที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ แล้วก็กดชื่อรุ่นหาเลยนะครับ ก็น่าจะเจอแหละ ตัวไฟฉายตัวนี้นะครับ เน้นเลยก็คือมีความสว่างสูงสุดนะครับ แต่ว่าเป็น runtime ที่ใช้ได้ประเดี๋ยวประดาวเนาะไม่ได้ว่าเปิดลากได้นะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อแหละ ถ้าเปิดแรงสุด 4,000 ลูเมนที่ maximum level นะครับ ใช้ Cree XPL2 V6 แสงอมเหลืองนิดๆนะครับ ไม่ได้ว่าขาวจั๊วะ แล้วก็ไม่ได้เหลืองมากด้วย 4 ดวงด้วยกัน Extreme Performance นะครับ i Generation 21700 Ultra Compact Flashlight คือรุ่นนี้ต้องใช้แบตเตอรี่รุ่นเฉพาะของเขานะครับ ถ้าใช้แบตเตอรี่รุ่นอื่น ในยี่ห้อนี้ก็เปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ใช้งานไม่เต็มระบบด้วย อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องมีอะไรบ้าง มีแบตเตอรี่นะครับ 5,000 มิลลิแอมป์ I นะครับ I Series มีแมกกาซีน CR 123 2 ก้อนนะครับ คือใส่แบตเตอรี่ที่ใช้แล้วทิ้ง 2 ก้อนได้ แล้วก็ใช้ซองเป็น tactical holster เป็นพลาสติกแข็งนะครับ injection mold สาย USB Type C หรือ USB C นะครับ charging ด้านนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกไว้ความสว่างสูงสุด 4,000 ลูเมน แสงไปไกลสุด 158 เมตร อย่างที่บอกนะครับ ไม่ใช่ไฟฉายสายพุ่งนะ intensity หรือความเข้มของแสงอยู่ที่ 62,000 6,250 แคนเดล่านะครับ แก้ไข แล้วก็ impact resistance ที่ 2 เมตร ลงน้ำได้ 2 เมตรนะครับ เป็น IP68 มั้งคิดว่านะครับ เรามาดูกันที่ตัวแพ็กเกจนะครับ จะมีตัวไฟฉายมาในโฟมกันกระแทก แล้วก็ข้างล่างนะครับ จะมี accessory อื่น ๆ ให้มาอีก มาดูกันว่าเขาให้อะไรมาอีกบ้างนะครับ นอกจากนี้ กล่องเป็นกล่องกระดาษแข็งดำๆค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะครับ โอเค ในกล่องนะครับ จะมีอุปกรณ์อื่น ๆ อีกมาด้วยนะครับ มีอะไรมาบ้าง มีคู่มือ pamphlet วิธีใช้งานนะครับ มีสายคล้องมือ แล้วก็spare O-ring 1เส้น Pocket Clip นะครับ เป็นสเตนเลสสีดำ แล้วก็จะมี USB-C นะครับ USB Type C ให้มา 1 เส้นนะครับ เป็น holster หรือเป็นซอง Tactical สามารถจะใช้กับเข็มขัด Tactical ได้หลายขนาดนะครับ เกี่ยวได้ปรับความกระชับได้ แล้วก็ตัวซองเป็นพลาสติกแข็งด้านล่างมีรูให้แสงลอด ตัวไฟฉายสามารถจะสอดเข้าไปในตัวซองลักษณะนี้นะครับ เวลาใช้งานก็จับแล้วดึงขึ้นมาแค่นี้เลยนะครับ หรือจะใส่ bezel down bezel up ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะติดติดแต่ bezel down เนี่ย ดีเลยแหละ ถ้าดันลงไปสุดก็จะประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น magazine ซึ่งใช้งานกับแบตเตอรี่ CR123 2 ก้อนนะครับเขาใส่ไปตาม direction ที่เขาบอกนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ นี่เป็นการ demo ให้ดูนะครับ ก็ดันลงไปแบบนี้นะครับ ประมาณนี้แล้วใส่เข้าไปในตัวไฟฉายทำให้ใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือจะมี แบตเตอรี่ที่ใช้แล้วทิ้งนะครับ สามารถใช้งานได้เป็น 3 โวลต์ 2 ก้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวอุปกรณ์ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะแบตเตอรี่ 21700 นะครับ i series เท่านั้นนะครับ แล้วก็ใช้แล้วทิ้ง 2 ก้อนนะครับ ใส่ไป แบบนี้ แล้วก็จะมี tactical mode and daily mode คือเป็น tactical คือจะมีโหมดไม่เยอะ แล้วมี strobe มีแรงอะไรอย่างเงี้ย daily mode ก็จะมีปรับโหมดความสว่างได้หลายอัน มี memory อะไรแบบนี้ แล้วก็ Strobe ready คือกด strobe ได้เลยโดยไม่ต้องเปิดไฟก่อนนะครับ แล้วก็ USB-C rechargeable ที่ตัวอุปกรณ์ โอเคนะครับ ไฟฉายก็เป็นขนาดย่อมแหละนะครับ อยู่ในมือก็ถือว่าจับถือถนัดอยู่น้ำหนักไม่ได้มากอะไรเลย จับก็สบายมือดีนะครับ โครงสร้างของไฟฉายตัวนี้ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize สีดำ ไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมซีรีส์ 6,000 หรือ 7,000 แต่ให้ผมเดานะ น่าจะเป็น 6061 T6 นะ 6061 T6 เป็นอลูมิเนียมที่นิยมใช้งานกับอุปกรณ์ นะครับ หลากหลายเลย ส่วนหัว bezel มี strike bezel เล็กๆ แบบนี้เป็นอลูมิเนียม มีเลนส์เป็นแก้ว temper glass เคลือบ anti reflect coat แล้วก็จะมีรูนะครับร่องของ reflector ขนาดเล็ก แบ่ง reflector เป็นทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะครับ มี LED เป็นรุ่น Cree XPL2 V6 นะครับ V6 ให้แสงที่แรงแล้วกระจายกว้างสูงสุดที่ 4,000 ลูเมนส์เลยนะครับ แต่ไม่ได้เปิดลากได้นะ reflector เป็น smooth reflector นะครับ แล้ว optical ก็ใสมากด้วย ส่วนด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นช่อง USB Type C นะครับ ปิดไว้ด้วยจุกยาง ซึ่งเวลาเราจะใช้ก็ต้องใช้นิ้วหยิกขึ้นมาแล้วก็เอา USB เสียบเข้าไปนะครับ แล้วมันจะทำการ recharge แบตเตอรี่เข้าไปในตัวอุปกรณ์ ซึ่งแบตเตอรี่ที่ใช้งานกับไฟฉายตัวนี้รุ่นนี้นะครับในซีรีส์ I ที่เป็น P10i P20i P20iX P10iX แล้วก็อื่นๆที่เป็น I นะ I 4000R อะไรพวกนี้ต้องเป็นแบตเตอรี่รุ่นเฉพาะของเขาเท่านั้นนะครับ ถึงจะใช้งานกับไฟฉาย ซีรีส์ I ได้นะครับ อย่างที่บอกเขาว่าเป็น I generation battery นะครับ ร่องระบายความร้อนมีอยู่ทั่วเลยรอบ แล้วก็บริเวณคอก็ทำลายแบบนี้ ข้างๆกับพอร์ต USB-C นะครับ จะมีไฟ indicator บอกเป็นไฟ indicator สีฟ้าบอกระดับพลังงานที่เหลืออยู่เวลาใช้งานมันจะติดขึ้นมาตอนช่วงแรกๆที่เราเปิดประมาณ 4 วินาทีแล้วไฟจะดับนะครับ จะเป็นการติดกระพริบหรือว่าอะไรเตือนขึ้นมา ส่วน knurling ก็จะเป็นลายร่องแบบนี้ ซึ่งอันนี้จะออกแบบมาให้รองรับกับคลิปที่มีมาให้ในแพ็ค สามารถจะติดตั้งด้านล่างนะครับ ด้านตรงกลางแล้วก็ด้านบน รวมถึงอันนี้นะครับ จะออกแบบมาให้ใช้กับเมาส์ติด Weapon Light คือเป็นเมาส์ที่แหวนรัดไฟฉายนะครับ รัดเข้ากับตัวไฟฉายแล้วเอาไปติดกับปืนราง Picatinny ได้ แล้วก็ตรงนี้ยังเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวไฟฉายด้วยในกรณีที่โดนทับโดนกระแทกนะครับ มันจะกระจายแรงกดออก สุดท้ายก็จะเป็นกันลื่นไปในตัวนะ เพราะว่าตัวร่องพวกนี้ก็มี texture ลึกอยู่นะ จับแล้วมันไม่ค่อยลื่นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชื่อรุ่นชื่อยี่ห้อนะครับ P10iX นะครับ ซึ่งก็จะเป็นน้องของ P20 เพราะ P20 เนี่ย P30 กับ 20 เนี่ยจะมีหัวที่ใหญ่กว่านะครับ 20 ก็จะใหญ่กว่านี้ แล้ว 30 คือจะใหญ่เลยนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นฝาท้ายเกลี้ยงๆด้านข้างแบบนี้ แล้วก็มีสวิตช์ปิดเปิดอยู่เป็นสวิตช์โดมยางสีดำนูนสูง ตัวนี้วาง tail stand ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีรูร้อย lanyard มาตรงที่ฝาท้ายเลย แต่จะมาร้อยตรงบริเวณ Pocket Clip ที่ติดตั้งเข้าไปแทนถ้าเราต้องการ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นสวิตช์โหมดนะครับ ซึ่งจะอยู่ในลักษณะที่อยู่ด้านข้างตรงขอบเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ต่ำแบนติดกับฝาท้ายเลยทำให้โอกาสที่จะไปกดโดนโดยไม่ตั้งใจเนี่ยน้อยลงนะครับ แล้วก็ต้องตั้งใจกดจริงๆ ไฟถึงจะทำงาน ตรงนี้ก็จะเป็น low profile switch เป็น second generation Strobe ready ของ Nitecore นะครับ ซึ่งไฟฉายที่มีระบบ Strobe ready ก็มีอยู่หลายยี่ห้อด้วยกัน แต่ว่าแบบ Nitecore เองเนี่ยน่าจะเป็นผู้นำชั้นนำเลยแล้วกันว่าจะนำระบบนี้มาใช้นะ มี Klarus มี Nextorch มี Fenix นะครับ มีอะไรอีก ก็หลายยี่ห้ออยู่นะครับ แต่ว่าก็เด่นๆก็จะเป็น Nitecore นี่แหละที่ใช้ระบบ Strobe Ready นี้ หัวถอดไม่ได้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ลองหมุนตัวฝาท้ายออกมา จะมี contact อย่างนี้นะครับอยู่ แล้วก็มีแผ่น isolation block แบตเตอรี่ไม่ให้ลั่นขณะขนส่งนะครับ แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็น NL2150 HPI 5,000 มิลลิแอมเป็น I-Series แบตเตอรี่นะครับ หัวแบนแต่มีวงจรแล้วก็เป็น cathode anode อยู่ฝั่งเดียวกัน ท้ายเป็นขั้วลบ ฝั่งนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบอยู่ด้วยกันนะครับทำให้มันชาร์จในอุปกรณ์ซีรีส์ I ได้ทั้งหมดนะครับ แบตตัวนี้แชร์แบตเตอรี่กันกับ i 4000R ด้วยนะ แต่ i 4000R รู้สึกแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ P10i P20i P20iX P10iX นะครับ ส่วน P20 V2 อะไรพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้กับแบตหัวแบนแบบนี้ได้ไหมนะครับ แล้วตัวนี้ยังใช้กับโคมไฟที่เป็นแท่นชาร์จนะครับ เป็น charger แล้วก็เป็นโคมไฟ portable ของ Nitecore เองได้ด้วยนะครับ เป็น High Discharge 15A นะครับ ตัวนี้เฉพาะแบตเฉพาะเลย ท่อด้านหลังมี O-ring ติดตั้งมา 1 เส้น แล้วเป็นเกลียวธรรมดา ไม่ใช่ square น้ำหนักเบาเลยนะครับ ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ เราลอง drop แบตเตอรี่ลงไปนะครับขั้ว positive หันไปด้านหน้า แล้วก็ใส่ฝากลับเข้าไป ส่วนฝานี้นะครับ เราสามารถจะใช้ฝา custom after market นะครับ ซึ่ง Nitecore เนี่ยจะให้มาผมจำไม่ได้ว่าเป็น TSL หรือ TLS อะไรสักอย่าง 10 นะครับ ซึ่งมีไฟตรงฝาท้ายด้วยนะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ที่เท่มาก แล้ว300-400 เองมั้งอันหนึ่งนะครับ เป็นซื้อใน Shopee Lazada หรือว่าผ่านตัวแทนน่าจะมีอยู่นะครับ ซึ่งก็เป็นสวิตช์ที่ใส่เท่มาก ส่วนที่ผมไม่ชอบในฝาท้ายแบบนี้คือ เวลาหมุนเนี่ยมือเปียกๆ หรือมือมันเนี่ยมันลื่นมากเลยมันหมุนไม่ออกทำไมเขาไม่ทำลายกันลื่นมาตรงนี้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ไฟฉายติดตั้งพร้อมใช้แล้วเดี๋ยวมาดู UI กันว่าใช้งานยังไง โอเคนะครับสำหรับ UI นะครับไฟฉายตัวนี้มีโหมดให้เลือกใช้อยู่ 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกเรียกว่า Daily Mode นะครับ ซึ่งโหมดนี้จะมี Memory ของแสงล่าสุดที่ใช้งานนะครับ แล้วก็อีกโหมดนึงจะเรียกว่า Tactical Mode นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เปิดปิดปกตินะครับ ในโหมด Daily คือแตะติดปล่อยดับ กดคลิกเพื่อเปิดค้างนะครับ หลังจากเปิดแล้วต้องการปรับความสว่างกด Switch Mode ที่ท้ายนะครับ ตรงนี้ 1 ครั้งลงไปก็จะเป็นการเพิ่มความสว่างขึ้นไปจนถึงสูงสุดแล้ววนกลับมาที่ต่ำ เมื่อเราปิดแสงระดับอะไรก็ตามแล้วเปิดกลับมาใหม่แสงยังคงอยู่ระดับนั้นเหมือนเดิมนะครับ low medium high higher แล้วก็ high high คือ maximum turbo อะไรเงี้ยนะครับเราแท็บอีกทีก็จะกลับมา low สมมติผมเปิดระดับกลางๆไว้ เปิดไปปิดมาก็กลับมาอยู่ระดับเดิมนะครับ ที่เราปิดไปก่อนหน้านี้นะครับ ส่วนโหมด Strobe ready นะครับ สามารถจะกดใช้งานได้เลย ตอนที่ไฟไม่ต้องเปิดนะครับ กดลงไปค้างลงไปนะครับ ไฟจะเข้า strobe ทันทีนะครับ ปล่อยมือไฟก็จะดับทันที ส่วนเวลาเราเปิดไฟระดับต่ำๆแล้วเรากด strobe โหมดนี้นะครับปุ่มนี้มันจะไม่เข้า strobe แล้วมันจะเป็นการเข้า boost เป็นเทอร์โบแล้วปล่อยก็จะกลับมาก่อนหน้านี้แทนซึ่งโหมด Daily นี้มีประโยชน์มากนะครับในการใช้งานคือ ถ้าเราต้องการจะทำให้ศัตรูหรือว่าคนที่เข้ามาคุกคามเราเนี่ยแสบตาก็เพียงแต่ tap สวิตช์ลงไปที่โหมดสวิตช์นะมันจะเข้า strobe ready ทันทีโดยไม่จำเป็นต้องเปิดไฟ แต่ถ้าเราเปิดไฟใช้งานระดับต่ำๆส่องอะไรใกล้ๆ แต่เราสงสัยว่ามีอะไรที่อยู่ไกลออกไปแล้วมองไม่เห็นกดสวิตช์โหมด ตัวที่แบนๆนี่นะครับลงไป มันก็จะ bump ไฟขึ้นไปที่ระดับ 4,000 ลูเมน max ปล่อยมือเมื่อไหร่แสงจะกลับมาก่อนหน้านี้ทันที ซึ่งมีประโยชน์มากๆสำหรับคนที่ใช้ตรวจการนะครับ เจ้าหน้าที่อะไรแบบนี้นะครับ ดีมากๆเลย ส่วนระดับความสว่างนะครับ runtime ทั้งหมดก็จะมี รายงานอยู่แบบนี้นะครับ โหมดนะครับ โหมด low ของไฟฉายตัวนี้นะครับ อยู่ที่ต่ำสุดเลยนะครับ Ultra Low 2 ลูเมนนะครับ runtime อยู่ที่ 350 ชั่วโมง Low 50 ลูเมนที่ 38 ชั่วโมง Medium 300 ลูเมนที่ 7 ชั่วโมง 15 นาที High 850 ลูเมน2 ชั่วโมงครึ่ง Higher นะครับ 1,700 ลูเมน2 ชั่วโมง แล้วก็ Turbo นะครับ เมื่อกดค้างจะเป็น 4,000 ลูเมนที่ 30 นาที ซึ่งจะเป็นแสงระดับที่ใช้งานได้ประเดี๋ยวประดาวนะครับ ไม่ได้ว่าเปิดค้างได้ตลอด Impact 2 เมตรนะครับ IP68 คือ 68 สูงสุดเลย ลงน้ำได้ถึง 2 เมตรนะครับ ส่วนนานเท่าไหร่เนี่ยไม่ทราบนะครับ อันนี้ก็จะเป็น runtime ที่ได้จากแบตเตอรี่ i-Series นะครับ 21700 5,000 มิลลิแอมแต่ถ้าใช้ขนาด 21 123 ACR แบบใช้แล้วทิ้ง 2 ก้อนเนี่ย runtime กับระดับความสว่างจะลดลงนะครับ มันจะมีโหมดแค่ Ultra Low Low Medium High นะครับ Turbo จะไม่มี Higher จะไม่มีนะครับ ตัดออก ก็จะเป็น 1,600 1,060 ลูเมน300 ลูเมน50 ลูเมนแล้วก็ 2 ลูเมนตามลำดับ strobe ก็จะเป็นสูงสุดแค่ 1,060 ลูเมนเท่านั้น แทนที่จะเป็น 4,000 ลูเมนนะครับ คราวนี้จบโหมดgeneral หรือว่าโหมด daily ไปแล้ว คราวนี้เราลองมาดูนะครับ daily ก็คือจะมีเมมนะครับ แล้วโหมดก็จะซอยเยอะกว่านะครับ ประมาณนี้จำเปิดไปโหมดอะไรปิดไปเปิดมาก็จะจำอยู่โหมดนั้น กด Strobe ready from off ก็จะเป็น strobe เลย เปิดอยู่จะกดโหมดนี้ก็จะเป็นการเข้าโหมด bump ไฟนะครับ ส่วนการเข้า strobe เมื่อไฟเปิดอยู่ก็ทำได้ด้วยนะครับ ก็คือนอกจากกดปุ่มโหมดค้างไว้แล้วจะเข้าเทอร์โบแล้วกด triple click นะครับ 1 2 3 นะครับ ก็จะเป็นการ strobe ค้างตอนที่ไฟเปิดใช้งาน ขณะเปิดใช้งานก็จะมีไฟติดเป็นสีฟ้านะครับ ขึ้นอยู่สักครู่หนึ่งนะครับ คราวนี้เราลองกลับไปโหมดเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นโหมด tactical setup บ้างนะครับโหมดเดี๋ยวเราลองดู วิธีก็คือกดปุ่มโหมดนะครับ ค้างไว้จนไฟ strobe แล้วคลายฝา ไฟจะ blink นะครับ 1 หรือ 2 ครั้งอยู่ที่ว่าโหมดเราอยู่โหมดอะไรนะครับ อย่างเช่นผมกดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ แล้วคลายฝา ไฟจะกระพริบ 2 ครั้งนะครับข้างหน้า พอเราขันกลับเนี่ย คราวนี้จะข้ามมาเป็น tactical setup แล้วนะครับ จาก daily หรือว่าโหมดธรรมดาเนี่ย แตะติดปล่อยดับนะครับ ก็จะเป็นแสงระดับที่ค่อนข้างที่จะสูงสูงเลยแหละ น่าจะเป็น 4,000 ลูเมน momentary on นะครับ แล้วเวลาเราคลิกไปก็จะมีการลดระดับแสงลงนะครับ ลงมาที่ระดับอันนี้สูงสุด รองลงมา รองลงมา แล้วก็เบานะครับ แต่ไม่มีโหมดเบามากๆแล้วนะครับ จะเป็นเบาแบบประมาณ น่าจะประมาณ low 50 นะครับ โหมด ultra low จะไม่มีไปแล้วนะครับ ผมปิดไฟไปนะครับที่ระดับ ultra low ถ้าเป็นโหมด daily มันน่าจะจำอยู่ที่โหมดไหนก็โหมดนั้นใช่ไหมครับ แต่ว่า tactical เนี่ยจะเป็นการข้ามไปแล้วก็เป็นการ reset ที่แรงสุดเสมอนะครับ ทุกครั้งที่เปิดมาใหม่ ซึ่งมีความจำเป็นมากกับการใช้งานไฟฉายยุทธวิธีนะครับ เราเปิดแป๊บเดียวเนี่ยร้อนเลยนะครับ เพราะว่าแสงมันกระจายกว้างแบบนี้เลยนะครับ นี่คือ tactical setup นะครับ always นะครับ maximum always ปิดระดับเบาเปิดมาก็ระดับแรงอีก Strobe ready รุ่นนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เมื่อไฟฉายปิดอยู่กด strobe ก็จะเปิดเลย แล้วก็เปิดโหมดแรงสุดแล้วกด ปุ่ม strobe นี้ค้างลงไปจะไม่เป็นการเพิ่มที่ระดับสูงสุดแล้วนะครับ มันจะเป็นการเข้า strobe ค้างแทนนะครับ ประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าจะกลับอีกก็กดปุ่มโหมดนี้ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลายฝา ไฟจะ blink หนึ่งครั้งเป็นการบอกให้เราทราบว่าตอนนี้ไฟกลับมาที่โหมด Daily แล้ว ซึ่งโหมดนี้จะมี Memory นะครับ แม้กระทั่ง strobe เองก็มีเมมด้วย นะครับ ซึ่งจริงๆผมชอบอันนี้มากกว่า อันนี้ก็จะเป็น UI ของเขา ส่วนการชาร์จก็คือเสียบชาร์จเข้าไปจะมีไฟขึ้นบริเวณหัวอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ต้องกดเปิดสวิตช์แล้ว โอเค คราวนี้เราลองมาดูตัวอื่นๆในซีรีส์เขาบ้างนะครับ นี่เป็นโบนัสแล้วนะครับสำหรับตัวอื่นๆในซีรีส์ของเขานะครับ ก่อนหน้านี้ Nitecore นะครับได้ออก P10 เวอร์ชันที่เป็น P10 ธรรมดานะครับ P10i ตัว i ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ยาวกว่าตัว IX อยู่ ประมาณหนึ่งเพราะ IX เนี่ยจะเป็นตัวที่สั้นนะครับ ก็สวิตช์กับระบบคล้ายๆกันเลย แต่ว่าตัว i เนี่ยจะไม่มีเมมนะครับ ไม่มีกรุ๊ปให้เลือกแต่ IX เนี่ยมีกรุ๊ปแล้ว LED ก็เป็นรุ่นเดียวกันไหมไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น Luminous แสงไม่เท่ากันด้วยตัวนี้ร้อนกว่า แล้วก็ตัวนี้แสงบานกว่านะครับ ตัวนี้แสงพุ่งกว่า ยาวกว่า แล้วก็จะมี P20X IX นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นพี่ คือ UI เหมือนกันเลยแสงเท่ากัน แต่ว่า pattern แสงไม่เหมือนกัน ตัว 20 จะ ค่อนข้างที่จะบานกว่าไหมก็ไม่บานกว่านะตัวนี้บานกว่า เพราะว่ามันหน้าเล็กนะครับ ตัวพอๆกันเลยนะครับ ก็เป็นสายบาน IX ทั้งคู่ อันนี้ I เฉยๆนะครับ เป็น 10i แล้วก็จะมี 20i นะครับ 20i อยู่ไหน หาไม่เจอ ไปวางไว้ไหนไม่รู้ อันนี้ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ P10 เวอร์ชัน2 นะครับ ก็จะเป็นสวิตช์คล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าซีรีส์ I เนี่ยมันจะเป็นสวิตช์เฉพาะของมันเลยนะครับ แล้วก็ มันมี 20i ด้วย ผมไม่รู้ผมไปวางไว้ไหนแล้วหาไม่เจอ อันนี้เป็น i 4000R นะครับ สวิตช์ก็คล้ายๆกัน ระบบคล้ายๆกันด้วย ยาวที่สุดเลย แล้วก็จะมี P10 สมัยก่อนนะครับ อันนี้เป็น P10W กับ P10 GT นะครับ P10 GT ก็เป็น White Light W ก็ตัวนี้ไม่มีคำว่า W แต่มันเป็นสี Warm Light นะครับ ผมซื้อมาจากต่างประเทศเนาะ นี่คือซีรีส์ของเขานะครับ นี่คือ Nitecore นะครับ P10iX นะครับ ในซีรีส์ เป็น Nitecore ซีรีส์ที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับ ซีรีส์ P10 P20 ไม่ว่าจะเป็นรุ่นก่อน รุ่น I รุ่น V2 New รุ่นอะไรอย่างเงี้ย ซีรีส์นี้ผมชอบที่สุดเลยในบรรดาทุกซีรีส์ของ Nitecore รองลงมาคือ SRT Series ซึ่ง discontinue แล้วรองไปอีกก็คือเป็นตระกูล Chameleon Series นะครับ ซึ่งเลิกผลิตไปแล้ว นี่คือ P10iX จาก Nitecore นะครับ ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.